สวัสดีครับเพื่อนนักบินที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิว ผลงานของนักเรียนนะครับ ถือว่าเป็น ชั่วโมงการฝึกสอนที่ ได้ค่าตอบแทนที่คิดว่าดีที่สุดนะครับ ในคอร์สนี้นะครับ เป็นนักเรียน ซึ่งจองมาจากต่างประเทศนะครับ มาเรียน ทั้งหมด 3 วันนะครับคือสอนจริงๆวันละ 2 ชั่วโมงนะครับ รวมเป็น 6 ชั่วโมง นะครับ แล้วก็ทำการบินด้วยตัวเองได้นะครับ 6 ชั่วโมง คอร์สนี้อยู่ที่ประมาณ 1,800 ยูโรนะครับ 1,800 ยูโร หรือประมาณ 65,000 บาทนะครับ 6 ชั่วโมงก็ คิดชั่วโมงทำงานชั่วโมงละหมื่นกว่าบาทนะครับ คิดง่ายๆ ก็ถือว่าเป็นการ ทำงานที่ ถือว่ารายได้ดีที่สุดนะครับ ในชั่วโมงการทำงานนะครับ ก็มาดู การ take off การบินของนักเรียนนะครับ อันนี้เป็นการ First Flight Paraplane นะครับ นักเรียนเนี่ย ต้องเซตแล้วก็ทำการบินด้วยตัวเองทุกขั้นตอนนะครับ สถานที่ก็สถานที่การเรียนนะครับก็กว้างขวางนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ชั่วโมงการทำงานที่ได้ดีที่สุดนะครับ ตกชั่วโมงละหมื่นกว่าบาทนะครับ 6 ชั่วโมง รวมทั้งสิ้นค่าเรียนก็ 65,000 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับ Take off landing นักบินสามารถทำด้วยตัวเอง ทุกขั้นตอนนะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ